เพลง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนได้เพิ่มบทบาทของตนในด้านการป้องกันประเทศอย่างมีนัยยะสำคัญโดยเฉพาะตามแนวชายแดนต่างๆที่มีความตึงเครียดสูงแต่หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้โลกจับตามองมากที่สุดกลับไม่ใช่การปะทะกับมหาอำนาจใดๆหากแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชายแดนบีโออันเป็นจุดปะทะระหว่างกองกำลังจีนกับกลุ่มกบฏที่รู้จักกันในชื่อหมูแดงหรือที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่ากบฏภูชาซึ่งกลายเป็นชนวนของความผิดพลาดร้ายแรงที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วนกลุ่มภูชาหรือเรดพิกในภาษาอังกฤษไม่ใช่เพียงกลุ่มกบฏธรรมดาหากแต่เป็นกลุ่มติดอาวุธที่มีรากฐานมาจาก ชนกลุ่มน้อยที่อยู่ชายแดนด้านใต้ของจีนและตอนเหนือของประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มนี้มีแนวคิดชาตินิยมที่รุนแรงและต้องการแยกดินแดนออกจากการควบคุมของรัฐบาลกลางจีนต้นปี 2025 รายงานข่าวเริ่มมีการพูดถึงการเคลื่อนไหวผิดปกติของกองกำลังพวกเขาได้รับการสนับสนุนด้วยอาวุธที่ทันสมัยเกินกว่ากลุ่มกบฏทั่วไปและมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากขึ้นทั้งการซุ่มโจมตีขบวนรถลำเลียงสินค้าการวางระเบิดริมถนนและการจี้จับเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งทั้งหมดนี้ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตยของจีนอย่างชัดเจนเพื่อรับมือกับภัยคุกคามดังกล่าวจีนได้ตัดสินใจส่งหน่วยรบพิเศษเข้า พื้นที่และนำอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่เข้าร่วมปฏิบัติการด้วยหนึ่งในนั้นคือการใช้ระบบปืนใหญ่อัตโนมัติใหม่ล่าสุดจากบริษัทนอริโคร่วมกับโดรนลาดตระเวนรุ่น CH6 ที่สามารถบินได้ตลอด 48 ชั่วโมงต่อภารกิจและติดตั้งระบบตรวจจับความร้อนแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีหากแต่อยู่ที่ข้อมูลข่าวกรองที่ผิดพลาดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2025 หน่วยลาดตระเวนของกองทัพจีนได้รับรายงานจากโดรนว่ามีกลุ่มผู้ต้องสงสัยรวมตัวอยู่บริเวณหุบเขาบีโดซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญหน่วยรบพิเศษจึงตัดสินใจเปิดปฏิบัติการแบบสายฟ้าแลบโดยใช้ระเบิดนำวิถีจาก UAV ถล่มพื้นที่ดังกล่าวในทัน ทีสิ่งที่ตามมาคือความหายนะภายหลังการถล่มกลับพบว่าพื้นที่ที่ถูกทำลายนั้นไม่ใช่ฐานที่มั่นของกบฏแต่เป็นชุมชนเล็กๆที่มีพลเรือนอาศัยอยู่และมีโรงเรียนขนาดเล็กที่เด็กๆกำลังเรียนหนังสือความผิดพลาดในการระบุพิกัดจากโดรนส่งผลให้พลเรือนเสียชีวิตกว่า 28 รายบาดเจ็บอีกนับ10 รายและภาพที่โดนเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียในวันรุ่งขึ้นกลายเป็นไวรัสที่สร้างกระแสต่อต้านจีนอย่างรุนแรงไปทั่วโลกรัฐบาลจีนพยายามควบคุมสถานการณ์ทันทีโดยออกแถลงการณ์ว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นอุบัติเหตุทางเทคนิคและแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นได้สร้างรอยร้าวอย่างลึกซึ้งระหว่างชาวบ้านในพื้นที่กับกองทัพจีนรวมถึงกระตุ้นให้กลุ่มกบฏภูชา กลายเป็นฮีโร่ในสายตาของประชาชนบางส่วน จากจุดนี้เองกลุ่มภูชาจึงเริ่มได้รับการสนับสนุนมากขึ้นมีทั้งเงินทุนอาวุธและอาสาสมัครหลั่งไหลเข้าไปในพื้นที่ที่พวกเขาควบคุมการปะทะจึงรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วกองทัพจีนตอบโต้ด้วยการส่งระบบต่อต้านโดรนแบบสกายอน 50 และใช้ยานพาหนะหุ้มเกราะ VN1 เข้ากวาดล้างพื้นที่แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเข้าไปในภูเขากลับต้องเจอกับดักระเบิดซุ่มและการซุ่มโจมตีแบบกองโจรที่ทำให้สูญเสียกำลังพลจำนวนมากสิ่งที่สร้างความสั่นสะเทือนที่สุดคือการที่ทหารจีนหลายคนที่เคยเป็นวีรบุรุษในการรบกับกลุ่มหัวรุนแรงในเขตอื่นๆกลับกลายเป็นคนที่ต้องเผชิญภาวะ PTSD อย่างรุนแรงหลังกลับจากภารกิจที่บีโวกอเขาให้การว่าไม่ใช่เพียงแค่การรบกับศัตรูที่มองไม่เห็นแต่ยังต้องรับมือกับความกดดันทางจิตใจที่เกิดจากการสังหารผิดเป้าหมายทหารคนหนึ่งกล่าวว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่การถูกยิงแต่เป็นตอนที่ผมกลับมาดูภาพจากกล้องโดรนแล้วพบว่าเราเผลอฆ่าเด็กจากเหตุการนี้รัฐบาลจีนเริ่มตั้งคณะกรรมการตรวจสอบระบบอาวุธอัตโนมัติและพิจารณาการ ใช้ AI ในภารกิจลาดตระเวนท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากองค์กรสิทธิมนุษยชนที่ต้องการให้จีนเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการถล่มหมู่บ้านในหุบเขาบีโดในระดับสากลหลายประเทศเริ่มกังวลถึงการใช้เทคโนโลยี AI ร่วมกับอาวุธยุทโธปกรณ์เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดจะไม่ต่างอะไรจากการกดปุ่มฆ่าคนโดยไม่มีมนุษย์ควบคุมนำไปสู่การประชุมฉุกเฉินของสหประชาชาติในช่วงกลางปี 2025 เพื่อหารือเกี่ยวกับกฎระเบียบระหว่างประเทศที่ควบคุมการใช้โดรนและอาวุธ AI สำหรับกลุ่มภูชาพวกเขาใช้เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่ออย่างชัดเจนภาพของเด็กที่ เสียชีวิตถูกติดบนโปสเตอร์รอบค่ายฝ่ายนักรบโพสต์คลิปการปะทะบนแพลตฟอร์มและพร้อมข้อความว่าเราจะล้างแค้นแล้วพวกเขาก็ล้าง แค้นจออริในเดือนถัดมากลุ่มภูชาก่อเหตุซุ่มโจมตีขบวนรถทหารจีนที่กำลังส่งเวชภัณฑ์ไปยังค่ายผู้ลี้ภัยมีผู้เสียชีวิต 17 รายโดยในจำนวนนี้มีผู้บัญชาการระดับสูงของหน่วยรบพิเศษรวมอยู่ด้วยเหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้จีนต้องทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่ทั้งหมดหลายฝ่ายวิจารณ์ว่าจีนเน้นการใช้อาวุธมากเกินไปและละเลยความเข้าใจเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่โดยเฉพาะกับกลุ่มชนกลุ่มน้อยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในการ ถูกกดขี่ท้ายที่สุดจีนต้องตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการจากการใช้กำลังมาเป็นการเจรจาและพัฒนาเศรษฐกิจแทนรัฐบาลประกาศจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษรอบหุบเขาบีโดให้สิทธิพิเศษทางภาษีกับประชาชนในพื้นที่และสร้างโรงพยาบาลขนาดใหญ่ขึ้นในพื้นที่ที่เคยถูกระเบิดแม้จะมีเสียงวิจารณ์ว่าเป็นแค่การล้างภาพลักษณ์แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณขององค์การเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายที่สำคัญในยุทธศาสตร์ชายแดนของจีนเหตุการณ์ที่บีโดไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างกองทัพกับกบฏแต่เป็นบทเรียนที่แสดงให้เห็นว่าความผิดพลาดเล็กๆในเทคโนโลยีสามารถนำไปสู่ผลกระทบมหาศาล ต่อชีวิตมนุษย์และอาจเปลี่ยนแปลง ยุทธศาสตร์ของประเทศได้อย่างไม่คาดคิดและ นี่คือเรื่องราวของเหตุการณ์บีโดการเผชิญหน้าระหว่างจีนกับกบฏที่กลายเป็นเหตุการที่โลกไม่อาจลืมเหตุการณ์ชายแดนบีโอไม่ได้เป็นเพียงความผิดพลาดทางการทหารอีกต่อไปแต่มันได้กลายเป็นวิกฤตทางการทูตในระดับโลกรัฐบาลจีนตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน อย่างมหาศาลทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ สหประชาชาติสหภาพยุโรปและแม้แต่มิตร ประเทศของจีนเองก็เริ่มเรียกร้องให้มีการสืบสวนอย่างโปร่งใสเสียงสะท้อนจากทั่วโลก เริ่มตั้งคำถามว่าจีนกำลังทำสงครามกับศัตรูหรือกำลังฆ่าประชาชนของตนเองจีนยัง คงแสดงจุดยืนแข็งกร้าวเช่นเคยแต่ครั้งนี้ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วภาพถ่ายจากเหตุการภาพวิดีโอจากโดรนภาพเด็กหญิงตัวน้อย ที่รอดตายแต่ต้องเสียแม่ไปทั้งหมดถูกปล่อยว่อนในโซเชียลมีเดียสร้างความโกรธแค้นไปทั่วโลกขณะที่รัฐบาลจีนพยายาม อธิบายว่าเป็นเพียงความผิดพลาดทางเทคนิค กลุ่มกบฏใช้เหตุการณ์นี้เป็นเชื้อเพลิง อย่างรุนแรงพวกเขาไม่ใช่แค่กลุ่มติดอาวุธอีกต่อไปพวก เขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความต้านทานพวก เขาเริ่มปฏิบัติการโจมตีรายวันยกระดับ สงครามกองโจรอย่างเป็นระบบคือหนึ่งกลุ่มภูชาทำการโจมตีค่ายทหารจีนขนาดเล็กบริเวณ ตีนเขาพวกเขาใช้ฝนตกหนักและความมืดปกปิด การเคลื่อนไหวเข้าทำลายระบบกล้องวงจรปิด แล้วบุกเข้าไปภายในค่ายไม่เพียงแต่ปล้น อาวุธไปได้แต่ยังลักพาตัวเจ้าหน้าที่ ระดับสูงคนหนึ่งของจีนออกไปด้วยนี่ไม่ใช่ แค่การโจมตีแต่มันคือข้อความบอกกับกองทัพ จีนนะว่าพวกเราทำได้และเราจะทำอีกจากเหตุ การนั้นจีนเปิดปฏิบัติการรหัสกลซียอซึ่ง เป็นยุทธการขนาดใหญ่ที่ไม่เพียงใช้กำลังพลแต่ใช้ทั้งดาวเทียมสงครามอิเล็กทรอนิกส์และ AI ประกอบด้วยเป็นครั้งแรกที่จีนเปิดตัวโดรนล่องหน CH7 อย่างเป็นทางการในพื้นที่บีโดมันคือ เทคโนโลยีขั้นสุดยอดที่ทั้งเงียบทั้งแม่น ยำสามารถบินได้ไกลและตรวจจับความร้อนจากเป้าหมายได้ในระดับเซนติเมตรแต่ในขณะที่จีนพยายามครองสงครามด้วยเทคโนโลยี ฝ่ายภูชากลับควบคุมหัวใจของผู้คนพวกเขา เผยแพร่คลิปวิดีโอของเด็กๆที่สูญเสีย ครอบครัวเด็กชายคนหนึ่งพูดในวิดีโอว่า โดรนของจีนฆ่าแม่ผมผอมจากโตขึ้นเป็นโดรน แต่จะบินเพื่อช่วยคนไม่ใช่ฆ่าคนคลิปนี้ ถูกแชร์ไปทั่วโลกมียอดดูหลายสิบล้านครั้ง ใน 24 ชั่วโมงขณะเดียวกันภายในประเทศจีน เองก็เริ่มเกิดคำถามขึ้นนักวิชาจำนวนหนึ่งรวมถึงนายพลเกษียณอายุเริ่มวิจารณ์ นโยบายการใช้ AI และอาวุธอัตโนมัติของรัฐบาลอาจารย์จากมหาวิทยาลัยปักกิ่งคน หนึ่งกล่าวว่าเมื่อเราปล่อยให้เครื่องจักรตัดสินใจแทนมนุษย์มันคือการยกมือฆ่าตัวเองช้าๆเขาถูกควบคุมตัวในวันรุ่งขึ้น แต่ข้อความของเขาไปไกลเกินจะกลับไว้แล้ว รัฐบาลจีนพยายามพลิกสถานการณ์โดยกล่าวหา ว่ากลุ่มภูชาได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติมีการกล่าวหาประเทศตะวันตกว่าคอยให้ เงินและอาวุธเพื่อทำลายจีนจากภายในแต่หลักฐานนั้นคลุมเครือและตอนนี้ภูชาไม่ใช่แค่กลุ่มเล็กๆอีกต่อไปพวกเขาเริ่มทำการถ่ายทอดสดการปฏิบัติการผ่านเทเลแกรมและดาร์กเว็บพร้อมทั้งมีการสร้างช่องทางสื่อเป็นของตัวเองภายใต้ชื่อว่าเสียงแห่งบีโดคลิปแต่ละคลิปจบลงด้วยข้อความที่ทำให้โลกต้องสะอึกเราคือมนุษย์ที่ต่อสู้กับจากกลอโต้จีนได้อัปเกรดระบบ AI ใหม่ให้ปลอดภัยมากขึ้นโดยให้การสังหารใดๆต้องได้รับการอนุมัติจาก 3 หน่วยประมวลผลได้แก่ระบบอัตโนมัติเจ้าหน้าที่ควบคุมและ โปรแกรมวิเคราะห์เป้าหมายมาตรการนี้ลดข้อผิดพลาดลงได้แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถลบเรือนบีโดไม่ใช่แค่พื้นที่สงครามอีกต่อไปมันคือบาดแผลประชาชนในพื้นที่เริ่มไม่ร่วมมือกับกองทัพจีนอีกต่อไปพวกเขาหันไปหาภูชาไม่เพราะความเชื่อทางการเมืองแต่เพราะพวกเขาต้องการความยุติธรรมภูชาเริ่มตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจประกาศธงชาติสร้างเงินตราเฉพาะ เหตุการณ์บีโดสะท้อนคำถามสำคัญของมนุษยชาติเรากำลังเดินไปสู่โลกแบบไหนโลกที่ชีวิตคนขึ้นอยู่กับพิกัดจากโดรนโลกที่อัลกอริทึมตัดสินว่าใครควรอยู่หรือใครควรตาย โลกที่ผู้บริสุทธิ์กลายเป็นแค่พิกเซลในหน้าจอสงคราม และนี่คือบทเรียนจากหุบเขาบีโดที่โลกไม่อาจลืม